Limited 2 hour ราคานี้รวมเครื่องดื่มแล้ว กินหมดนี้เลย2 ชั่วโมง ผู้ใหญ่329เด็ก159อันนี้ถือเป็นผู้ใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
เด็กเด็กเด็ก
นี่110อันนี้130อันนี้100อันนี้เด็ก110อันนี้เด็ก130อันนี้เท่ากับผู้ใหญ่แล้ว ถ้าเกิดมานี่ก็กินก็100 พันกว่าบาทอะ Max Beef น่ากินอยู่ ที่ร้าน Max Beef น่ากินเชียว อยู่ติดกับไดโซครับผม